คุณผู้ชมครับ คุณมีความคิดที่อยากจะเป็นแบคทีเรียบ้างหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเป็นแบคทีเรียให้ทุกคนดูนะครับ พูดเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาละผมก็กดเล่นไปแล้วนะครับ และมันก็กำลังโหลด เริ่มแรกมาผมก็เป็นตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้ มันชื่อว่าซีเลตครับ แล้วก็เริ่มแรกมาผมก็เดินกินไอ้เม็ดเขียวๆมันคืออะไรไม่รู้นะครับ แล้วผมก็เจอตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้ที่ผมไม่รู้จักชื่อ แล้วผมก็ชอบไปโจมตีมัน ซึ่งผมก็โจมตีมันเข้านะครับ แต่ว่าผมก็กด skill ไปมั่วๆกดปุ่มที่มันมีให้อยู่ครับ จนผมก็ฆ่ามันได้ แล้วผมก็กินไอ้เม็ดแดงๆกับเม็ดเขียวๆผมเพิ่งเข้าใจว่าไอ้เม็ดเขียวๆนั่นก็คือเม็ดที่จะกินแล้วจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ แล้วก็ไอ้เม็ดแดงๆนั่นก็จะเป็นการเพิ่ม stamina ให้กับเรา และหลังจากนี้เนี่ยผมก็ไล่กินเม็ดเขียวๆแดงๆนี้ แล้วผมก็ทำลายสิ่งสิ่งหนึ่งจนผมเจอไอ้เม็ดสีฟ้าๆผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พอผมกินไปเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันคือเม็ด DNA ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเม็ด DNA ไว้ทำอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองใช้ skill หนึ่งซึ่งมันเป็น skill ที่เท่มากเลย มันปล่อยสายฟ้าออกมาได้ และผ่านไปสักพักผมก็ตีไอ้เจ้านี่แตกแล้วผมก็ได้เม็ดสีฟ้าๆมาเม็ด DNA นั่นเอง แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันเอาไว้ทำอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไล่กินสิ่งที่อยู่รอบๆของผมให้หมด หลังจากที่ผมเล่นไปสักพักเนี่ยผมก็ได้สังเกตว่าไอ้หลอดสีฟ้าข้างบนน่ะมันคือหลอดเลเวล ยิ่งเรากินมากเท่าไหร่เลเวลเราก็ยิ่งขึ้นมากเท่านั้น เล่นจนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยเลเวลใกล้จะ up แล้ว ผมก็เลยกินไปเรื่อยๆ แล้วผมก็หาเรื่องตีคนอื่นไป หลังจากที่ผมเลเวล2เนี่ยผมคิดว่าตัวเองตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยผมก็เลยลองโจมตีตัวนี้ดู ซึ่งสรุปว่าผมโจมตีมันได้ครับ หลังจากที่ผมเล่นมานาน ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมาก เพราะมันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย ว่าผมนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งเกินไป แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังเล่นต่อไป เพราะว่าผมไม่รู้จะไปเล่นอะไรต่อดี แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งฟาร์มเวลที่ดีของผมเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมี monster ไม่ใช่ monster ดิ คือมีแบคทีเรียเต็มไปหมดเลย ผมรู้สึกว่าผมอยากขย้ำมันมาก ผมก็เลย นั่นแหละฮะ นี่คือสิ่งที่ผมทำ แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมได้เจออะไรแปลกประหลาดเนี่ย แล้วผมก็เลยเดินไปกินมัน และผมก็เพิ่งเข้าใจว่ามันเป็นยาเพิ่ม speed นี่เอง และอยู่ดีๆเนี่ย ผมก็ได้ไปเจอไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนพยาธิเลย ผมก็ฆ่ามัน ว่ามันน่ารังเกียจมาก นั่นไฮด้าหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ หลังจากที่ผมเล่นมานาน ผมก็ level up เป็นเลเวล3มันนานจริงๆนะ และผมก็ได้เกิดความสงสัยว่าไอ้ DNA เนี่ยมันได้ทำอะไร ผมก็เลยกดเข้าไป สรุปว่า อ๋อ มันเอาไว้อัพ stat ได้ ผมก็เลยจัดไปเลยแต่ผมก็ยังสงสัยว่าไอ้ช่องเหลี่ยมๆนั้นไว้ทำอะไร ผมก็เลยเปิดดูเรื่อยๆ เปิดดูเรื่อยๆ ว่ามันแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง จนผมไปสะดุดตากับอันหนึ่งที่มันบอกว่ามันจะเพิ่มขนาดไซส์ให้กับเรา ว้าว ผมตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ นั่นแหละครับ โฆษณา มาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ใครยังไม่กดไลค์หรือกด sub กันบ้างครับ ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ผมก็ได้พบเจอกับศัตรูตัวหนึ่งเนี่ย ผมได้เข้าต่อสู้กับมันครับ แต่ผมไม่นึกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถูกบดขยี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ